สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสายดับของเรานะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมแต้มรวมดับนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ไปเก็งกันดูก่อนเด้อทุกคนนะคะ นี่นะคะสำหรับสายดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าดับปักหลักนะคะ ดับปักหลัก ดับสิบ ดับร้อย ดับหน่วยหลักหมื่น ดับแสนนะคะ ทุกคนนะคะ มีหลุดหนึ่งสูตรนะคะ นึกว่าจะเออแอดก็โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคะ หวยก็สวยสวยนึกว่าจะหลุดเอ่อเยอะนะคะ ทุกคนนะคะ หลุดแค่สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่อ่ะดับสิบล่างนะคะ สูตรใหม่ของสูตร เอฟ สี่ นะคะ ทุกคนนี่นะคะอ่าอันนี้ก็ถือว่าดับอยู่นะคะ วายุหกขึ้นดับหลาย เด้อแต่มันก็สองตัวเองเด้ค่ะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ มีดับนะคะ มีดับแล้วก็แต้มให้นะคะ เอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูแต้มก่อนนะคะ ทั้งสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างงวดก่อนนี่อ่าแต้มสามตัวบนหลุดไปนะคะ เราก็มีสถิตินะคะ มีสถิติให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะอ่าแคปเอาไว้ดูนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แต้มนะคะ แต้มสามตัวบนนะคะ ให้ไปที่อ่าแต้มสามตัวบนให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ทุกคนนะคะ แต้มสามตัวบนค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ นี่คือแต้มสามตัวบนของเรานะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เราจะมีแต้มสามตัวบน แต้มสองตัวบน แต้มสองตัวล่างนะคะ ให้แบบนี้ทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน แต่บางทีนะคะ ถ้าสมมุติว่าแอดทำคลิปไม่ทันนะคะ ไม่ได้ลงคลิปพวกนี้นะคะ ไปเจอกันได้ในชุดสรุปค่ะทุกคนนะคะ ชุดสรุปนะคะ จะมีทุกสูตรนะคะ จะมีให้นะคะ แอดก็จะเขียนแจ้งนะคะ รวมแต้มรวมดับรวมเด่นนะคะ อยู่ในชุดสรุปนะคะ บางทีทำคลิปแยกออกมาให้อย่างนี้ไม่ทันเนาะอ่ะสองตัวบนนะคะ ทุกคนสองตัวบนนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามค่ะทุกคนนะคะนี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะอ่าสองตัวบนนะคะสองตัวบนนะนี่นะคะสองตัวบน ไปกันต่อเลยนะคะ กับสองตัวล่างนะคะ ทุกคนนะคะสองตัวล่างค่ะ แต้มสองตัวล่างนะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ สายแต้มค่ะ ให้ดูนะคะคลิปนี้นะคะ รวมแต้มรวมดับเลยนะคะ ทุกคนเนาะจะได้เอาไปกินกันก่อนนะคะอ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาลุ้นกันนะคะ แต่ว่าแอนรู้สึกว่าแต้มสองตัวล่างนี่เดินดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต้มสองตัวล่างนี่เข้าตลอดเลยนะคะ แต่ว่าทักท้วงแรงไม่ได้นะคะ <laughs> มันจะเตลิดหรือเปล่านะคะ เหมือนทุกสูตรที่มีมานะคะ ทักหน่อยก็ไม่ได้นะคะจอบแต่สิเตลิดเปิดปึงนะคะอ้าวนี่นะคะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดพินิจพิจารณานะคะ เอามาดูกันต่อเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางนะคะ แนวทางดับของเรานะคะ ทุกคนก็จะมีสถิติดับให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ สายดับของเรานะคะ มาดูกันนะคะ มีดับตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ งวดนี้นะคะ เอามาดูกันนะคะ ดับของเรานะคะ ทุกคนนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ภาพชัดเจนไหมเนาะ อ้าวนี่นะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ทุกคนสามสี่ห้านะคะสามสี่สี่สามนะคะสี่ห้าห้าสี่นะคะสามห้าห้าสามนะคะ ทุกคนนี่คือล่างไม่มาด้วยกันนะคะ อ่าหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกหกห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ทุกคนหกคู่บนไม่มาด้วยกันค่ะ รวมดับปักหลักนะคะ สิบบนนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ศูนย์สูตรใหม่ให้ไปที่สองดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ห้าสูตรใหม่ ดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ห้านะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่แปดนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่เจ็ดนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่สี่ค่ะ ทุกคนนะคะ ดับสิบล่างนะคะ สูตร เอฟ ซี นะคะ แล้วก็สูตร S เอ้ย ดับ ดับสิบล่าง เอฟ ซี นะคะ ให้ไปที่ห้านะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่เจ็ดนะคะ ดับสิบล่างนะคะ ให้ไปที่ดับหกค่ะ อ่า นี่คือดับของเรานะคะ เราก็จะมีสถิติดับนะคะ มีสถิติดับให้ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมรับฟังนะคะสำหรับท่านที่อยากเห็นสถิติดับนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนนะ สถิติดับของเรานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นวันนะคะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ จะมาตัวไหนเนาะนะคะ ดับศูนย์นะคะ สูตรเก่าสูตรใหม่ดับสองนะคะ ถูกต้องเนาะ อ่า นี่สิบบนศูนย์สองอ่าตรงกันนะคะ ทุกคนนะคะแคปไว้ดูค่ะ ขึ้นหน้าใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ ดับเราก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะคะ ก็ดีกว่า ดีกว่าแบบว่าไม่มีดูเนาะทุกคนนะคะ อาจจะเข้าจะหลุดบ้างก็โปรดพินิจพิจารณานะคะ แต่ว่าส่วนมากมันก็ดับอยู่ดีดีๆนะคะ ทุกคนนะคะอ่าดับสิบล่างนะคะ สูตรแอดนะคะ แล้วก็สูตร เอฟ ซี นะคะ สูตรเก่านะคะ ทุกคนพวกนี้นะคะ สูตรใหม่เก็บสถิติเอ่อไม่ไหวกระดาษไม่พอแล้วค่ะทุกคน <laughs> เก็บบ่ไหวแล้วจ้ะ เอานี่นะคะ ดับหกนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเก่านะคะ ดับสิบล่างนะคะ เอ้ย สูตรแอดนะคะ ขออภัยดับสิบล่างสูตรแอดให้ไปที่หกนะคะ สูตร เอฟ ซี ให้ไปที่ห้านะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยจ้ะ แคปเอาจ้ะ ของแอดก็ยังไม่หลุดนะคะ ของ เอฟ ซี ก็ยังไม่หลุดตั้งแต่ขึ้นสมุดเล่มใหม่ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะกับแนวทางนะคะ ดับหน่วยบนค่ะทุกคนนะคะ ดับหน่วยบนสูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ดับห้านะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่ดับแปดค่ะ มีสถิติให้ดูแบบนี้ตลอดนะคะ แอดก็มีสถิติให้ดูค่ะ ถ้าชอบก็มาติดมาตามมาดูได้นะคะ ท่านที่ขอแนวทางมานะคะแอดก็ทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนบางทีอาจจะยังทำไม่เสร็จนะคะอ่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรืออะไรก็ขออภัยนะคะ ห้ากับแปดเนาะดับหน่วยบนนะคะ ต่อไปก็เป็นดับเอ้ยดับหลักร้อยสูตรใหม่นี่ก็ถือว่าใช้ดีนะคะหย่องไลกับว่าได้หลักร้อยเพิ่นก็จบจะสีดูโอ้แต่ว่าหลักร้อยนี่ หาแบบเจ๋งๆยากอยู่เด้ เอามาดูนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะเอ่อเข้าไปแปดงวดดับอยู่แปดงวดติดแล้วนะคะ สูตรใหม่นี่จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรใหม่นะคะ ดับร้อยนะคะ ดับร้อยของเรานะคะ ได้ไปที่อันดับเจ็ดนะคะ ทุกคนดับเจ็ดค่ะทุกคนนะคะ สูตรเก่านะคะ ดับร้อยนะคะเอาสูตรเก่าว่าสูตรแอดค่ะขออภัยนะคะ สูตรแอดให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะ สูตร เอฟ ซี นะคะ ให้ไปที่ เอ้า ก็ถูกแล้วนี่สูตรใหม่สูตรเก่าโอ้ย <laughs> ดับร้อยนะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่เจ็ดนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่สี่โอ้ยหลงค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอานะคะ ขนาดตัวหนังสือใหญ่เบ้อเร่อเลยเด้อนะ เอาแคปเอาจะจะหมูหรือจะจ่านะคะ ก็รอลุ้นกันดูนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงนะคะ เก่งกันแต่หัวค่ำเลยบอกค่ะ เอาแอดจะรีบลงแนวทางให้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ เข้ามารับชมได้เรื่อยๆเลยจ้ะ เข้ามารับชมรับฟังได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ทำแนวทางนะคะ ลงไว้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาดูได้เรื่อยๆนะคะ ทางช่องหลักของเรานะคะ ทางคลิปนะคะ ทุกคน เอาแคปเอาเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ